เรือนจำ สถานที่ที่หลายคนมองว่าน่ากลัว แต่รู้ไหมว่าสำหรับบางคนสถานที่แห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความรักอันบริสุทธิ์ และในขณะเดียวกัน ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการจากลา ปัจจุบันประเทศไทยมีจำนวนผู้ต้องขังหญิงมากถึง สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยสิบสอง คน ในจำนวนดังกล่าวมีจำนวนไม่น้อยที่ตั้งครรภ์ก่อนเข้าเรือนจำ ลูกของเธอหรือที่หลายคนเรียกกันว่า เด็กติดผู้ต้องขัง จะสามารถอยู่ด้วยกันกับแม่ได้เพียงหนึ่งปีเท่านั้น ระหว่างเส้นทางแห่งการรอคอย โอกาสและความฝันของเขา จะถูกเติมเต็มได้อย่างไร
เด็กทุกคนมีความฝัน
แต่คุณรู้ไหมว่าไม่ใช่เด็กทุกคนที่มีโอกาสได้ทำตามความฝัน
หนึ่งในนั้นก็คือเด็กติดผู้ต้องขัง
ปัญหาเด็กถูกทอดทิ้ง เพราะพ่อแม่ถูกจำคุกในสังคมเรายังมีอยู่ตลอด
พวกเขาเป็นเหยื่อที่มองไม่เห็น
ประโยคที่ว่าคนทำผิดก็ต้องได้รับโทษ
แต่ในความเป็นจริงแล้ว เมื่อพ่อแม่ของพวกเขากระทำผิด ลูกของพวกเขากลับต้องได้รับผลกระทบ
และกลายเป็นผู้ขาดโอกาสในทันที
โอกาสในชีวิตของพวกเขานั้นเปราะบางมากกว่าที่คุณคิด
พวกเขามีค่าและบริสุทธิ์เกินกว่าจะมาเจอเรื่องเลวร้ายอย่างไม่ยุติธรรม วันนี้อะโทมี่ประเทศไทยขอเชิญทุกท่าน
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโอกาสให้กับพวกเขา
ผ่านมูลนิธิบ้านพระพร
นี่เป็นโอกาสที่จะส่งต่อโอกาส
ให้ฝันของน้องเป็นจริง